อ๋อเกาะกองไหนก็ได้แต่
ทั้งกอง ในเกมนี้ อืม
เฮ้ยเหลืออันเดียวแล้วนะ
เออ
เฮ้ยอันเดียวแล้วเหรอ
ใช่
แสดงว่ามันต้องมีคนกักไพ่เว้ยในมืออะไม่ยอมลง
มันก็กักกันหมดแหละเออ
ก็ตักหมดเลย
ไม่น่ามี
แปด
ได้เท่านี้นะคะหยกได้เท่าไหร่ โชว์สิคะ อ่ะนับหน่อยนับหน่อย
ต้องนับ
นับหน่อย
ต้องยากหน่อยแล้วแหละ
นับ นับเลขด้วยเหรอ
แปด
หรือนับแค่ใบ
แปด
ต้องนับเลข
ไม่นับแค่ใบ นับจำนวนใบ
อ้าวจริงวะ
เฮ้ย ต้องนับเลขไม่ใช่หรอ
นับจำนวนใบ
เมื่อกี้แกบอกว่านับนับเลข
ใช่
พอเราถามว่าเอาไม่ไม่ต้องเอาแต้มเหรอ
นับจำนวนใบ
มันบอกนับแต้ม
ถ้านับจำนวนใบนี่
ไม่เออ แล้วเขาจะเอาเลือกเขาจะเลือกแต้มเยอะๆทำไม
เออเขาจะไอ้นี่ทำไมอะ
มันต้องเลือกเลขเว้ย
ไม่ มันนับจำนวนใบ อ่ะ เปิด
อ่ะอ่าน
เลขเลขเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่ว่าจะปริมาณหรือคุณภาพ
มันแปลกไอเนี่ยไอเนี่ย
หยิบหยิบหยิบหนึ่งใบ
dark ไม่ dark chocolate ก็
อ้า โอ้ยเราชอบเพลงนี้
อ๋อ อ๋อ จับฉลากใช่ไหม
ใช่ หยิบหนึ่งใบ
เอโนล่าโฮ
จากต้นไม้
ใช่ภาคสองแก
ใช่
อันไหนดีนะ
ภาคสองยังไม่ได้ดูเลย
ฮะ
ภาคสองยังไม่ได้ดูดูไปหน่อยหนึ่ง
น่ารักน่ารัก
เอา
สู้ภาคแรกไม่ได้นะ แต่ว่าก็ดี มันเติมเต็ม
อ่ะ
อืม
อันนี้ก็ได้
แกะเลย
แกะเลยแกะเลย
ใจง่าย
แกะเลย
ได้ของ
ฮ่าไม่ได้
ไม่ได
จริงปะเนี่ย
้
ไม่งั้นก็
มา
โอ้หยกจริงว่ะ
ว้า
แกฉันว่าแล้ว
รับมอบค่ะ รับมอบ
ดีหรือไม่ดี
ต้องแกะเลย
โอ้โห
เป็นของที่ใช้แล้วหมดไปปะ
ไหนขอดู
เออ
ขอขอเอาป้ายแค่เนี้ย อยากรู้
เออ
เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันแล้วกันนะ
เป็นของที่ต้องใช้เลย
ขอดูข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อย การตกแต่ง
แล้วก็หยกจับต่อ
วีเจ็ด
เป็นรอยมือแมวด้วยนะ อันนี้คือรอยมือแมวจริงๆมันปลอม
ฟัง
เป็น
จริงเว้ย
คลัง
คลั่ง เป็นคนได้คนคนคลั่ง
คลัง เมื่อเช้าไงมันพูด
เออคนคนที่ได้ต้อง
ได้เลยข้าวแมว
Happy New Year เพื่อนสาว
คลั่ง
อะไรวะ แป๊บหนึ่ง ใครอย่า ใครได้ไปแล้วใช้ทันทีขอให้เฮงทั้งปีแม่อะแกะ หรือว่าแกะ
ไม่
ไม่ลอง
ทีเดียว
เราแกะพร้อมกันก็ได้
แกะพร้อมกันเหรอ
อะดะ
อ๋อ เดี๋ยวเรา
ไอแล้วก็หยกก็จับต่อ
เดี๋ยวเรา
เอาตามแต้มเปล่าเมื่อกี้ใครที่สอง
เออ อะ
มันมัน
เดี๋ยวนะ
สับก่อน
เรา
สับก่อน
ต้องต้องเสียบอีกปะไม่ต้องละช่างแม่งใช่ไหม
เออตั้ง
อ่ะช่างแม่ง
ไม่ต้องไม่ต้องตั้งช่างแม่งช่างแม่ง
อ่ะ
เหมือนเดทโน้ตเลยนะ
สีดำอ่ะ
คู่สีดำอ่ะ
ชอบอ่ะ
เท่อะเลยซื้อมา
เหมือนเดนโนตแล้วแบบ
ได้ของใครคะ
ใส่ใส่ชื่อเราไปด้วยนะ เขียนชื่อ
ตายอ่ะ
เขียนชื่อทุกคน
คนแรก
จะตายกันหมดเลยเนี่ย
ตายภายในเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงเหรอถ้าไม่ได้เขียนบอกวิธี
โค
แกมานั่งของตัวเอง
ค่ะ
โอ้
จริงอะเอาเพิ่มใหม่เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่
คนลุกเลยอ่ะอ่ะหยิบใหม่
รู้ปวดขี้
ตบนุ่ม
บ้านอ๋อนั่น
สำหรับเราอะดีแต่ว่า
ปีที่แล้วเราก็ได้ของแก
เออใช่
เออว่ะ
เอา
สำหรับเราอะ
งั้นปีนี้ฉันจะได้ของการ
สอบลอยด้วย
ไม่แต่สำหรับแกเราไม่รู้ว่าดีไหมนะแต่สำหรับเราอะ
เอ้ย ถ้าเกิดแกได้ แกจะชอบ
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
ฉันรู้
ต่อไปตาชัดปะ
อะ
ที่สาม
แกสลับสลับหน่อย
only only เอา only ไม่รู้
อาชาร์จ ถ้าชาร์จได้ได้ของตัวเองอีกทีอะ
ก็ก็เราว่ามีแวว มีแววมากเลย
เด๋
เออ เขามีลูกเล่นนะ
แพรวพราว
ที่แน่ๆคือปีที่แล้วฉันก็จับคนที่ได้นี่ฉันก็ที่โหลไง
ปีที่เรา
แค่นี้
การ
เย้
อันไหนอะเขียว
นู่นข้างบนอะกล่องลายดอก
อันที่เป็นดอกดอก
อ่ะค่ะ
ดอกน้อยไปไหมอะอ๋อ น่ารัก
อืม อ่ะตาเธอจับฉัน
เออ
เอาแต่ฉันอ๋อเอาบ้างน่ารักอะ
โหล แก
อย่างน้อยกล่องก็น่ารักนะ
หนัก
แกะเลย
อะ
แล้วก็การเพราะว่ามัน
อ้า
ออกมาดูคืออะไร
เขียวจริง เขียวจริง เขียวจริง
เขียวกับแดง
โอ๊
โอ้
ย
เราอยากได้อะ
ตามแบรนด์เลย มันคืออะไรวะ
เออ
อ่าอาบน้ำครีมอาบ
เจลอาบ
อ๋อ
น้ำ
น้
ดมหน่อย ดมหน่อย
เดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืม
ดูอยากใช้
เดี๋ยวยืม
เอ้ยยืมเลยดิ
วันนี้แหละ
ลองดมว่าจะแบบว่าจะเดิมได้กลิ่น
สีน่ารักอ่ะ
นุ่มก็ค้างสองคืนแล้วล่ะโยนวันละขวด
ำขาดสองอุ้ยอันนี้หอมชอบสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สตรอเบอรี่
ซาบารี ไม่
ใช้
ฉันว่าฉันอะชอบแบรนด์นี้
เคยใช้
แกแกคนที่สอง
เออ
แกะ
ถ่ายให้
อะ
ง่าย
มา ถ่ายถ่าย
ย้อนหลังใช่ไหมย้อนหลัง ย้อนหลัง
เอาทิชชู่ออกไป
นี่นะคะ เขียนว่า
Merry Christmas and Happy New Year
and a happy new year
ทำไมต้องตบมือก่อน ไม่รู้เห็นเขาตกกัน
วางวาง
เฮ้ย อินิฟีเหรอ
คือ
อะไรวะ
อินิฟรี
อะไรอ่ะ มีสองอันอ่ะ
คืออะไร
ดูแบบมีกิมมิกนะแม่
คืออะไร เฮ้ย อะไรอ่ะแยมเทียน
เฮ้ยเทียนเหรอ
เทียนหอม
เทียนเหรอ
Happy New Year
ยา
ใช้เลยใช้เลย
ในถุงในถุง
อ๋อ hand cream อะไรอย่างงี้ปะ
อย่า
ยา และเทียนหอม
ของเพื่อนหาไหมเนี่ย
สวยอ่ะ
ใช้ของทุกคนเลยค่ะ
ย้อนหลัง
คืออ๋อ เป็นของที่ฉันได้มาจากเชียงราย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เป็นแบบอารมณ์ของฝาก
ไส้อั่ว ไส้อั่วแช่แข็งปะ
ทำนองนั้น
เราว่าเราว่าแคบหมูเพราะว่ามันไม่ได้แช่เย็น
อ๋อเก็บได้
เป็นของเป็นของกินแน่เลย
ถูกต้อง
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เออน้ำพริกหนุ่ม
ไม่ก็ไส้อั่วที่แพ็คไงแพ็คสุญญากาศมันจะไม่เป็นไรไง
ใช่
ใช่
ได้กลิ่นยังชัด
ไม่ได้กิน
ใช่ แต่ของกินใช่ อ่ะมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
ของกิน
นอกจากของกินก็มีอย่างอื่น
กินเรา
เราควรห้ามกันไหมเอาจริง
เราไม่ได้ห้ามของกินกันอยู่แล้วเหรออืม
ไม่เคยห้าม ไม่ห้ามแต่ว่าเป็นเป็นมารยาท
แค่ไม่ใช่คุกกี้
ไม่ไม่มันมีหลายอย่าง
แรง
คือนึกถึงของฝากแกนึกออกปะคือมันก็
ต้องไส้อั่ว
เออ
ชา ชา
ไม่ใช่ไม่ใช่
กาแฟ
กล่องใช่ปะ
คือกล่องเนี้ย เป็นกล่องเซตชา เซตแบบชงชา
แล้วการก็เอาออกไปแล้ว
ที่เอาไม่ได้เอามาให้เพื่อน
ที่
เออ
ที่ฉันใช้เอง
แล้วการก็เอาออกไปใช้ละ
ที่ไม่ได้เอามาให้เพื่อนอ่ะ
ใช่
แต่ทุกครั้งเนี้ยทุกคนแบบว่า
no no no
มันบอกว่าของกินไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ก็ของกินอะ
เอาเอาเหรอ
แล้วก็มีของใช้ด้วย เป็นของที่ได้จากเชียงไหนเชียงรายไนท์บาซ่า
ปวดกล้ามเนื้อ
แกะยากนิดนึงนะ นี่ไงสีเขียว
ของกินเหรอ
ข้างใน
อ๋อ อะไรจ๊ะ
คือ
ไส้อั่ว
ถ้าไส้อั่วนี่กินเลยนะลูกอม
อันนี้ก็คือแบบเป็นลูกอมลูกพรุนอะไรอย่างนี้ ใช่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ชา อันเนี้ยชาจากร้านที่เราไปกินกัน
ของฟรี
ไม่ใช่ชาจากเชียงราย อันเนี้ยซื้อมาซื้อมา
เราไม่ได้ไปกินที่เชียงใหม่เหรอร้านเนี้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่ไงแถวบ้านการอ่ะ
แล้วก็อันเนี้ยคือ ชาจากดอยแม่สลอง
ชาก้านออก
แรนดอมปะอ๋อ อันนี้เป็นโน้ตโน้ตโน้ต
อืม
เฮ้ยเราก็มีโนในนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ในถุง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไส้อั่วแต่เป็นโมจิ
โอ้ยสีดำ
กระดาษสีดำ
แล้วก็โมจิ โมจิแบบรวมไส้ โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เป็นหมวก
มีไข่เค็มไหมเอ้ย
เฮ้ยน่า
อ๋อก็เป็นหมวก
ไข่เค็มหรือมันซาลาเปาเหรอ
ใช่เผื่อเพื่อนจะไป
โมจิไข่เค็มก็มีนะ
อะไรแบบหนาวๆ มีแค่นี้
คือชลบุรีก็มีโมจิ
แล้วก็กระเป๋า
กระเป๋าน่ารักนะ
เซเว่น
ฉันว่าหยกต้องชอบ
เซเว่นก็มี
นี่ แล้วก็
แต่จริงๆหยงน่าจะได้
สีเขียวอย่างเดียวก็คือสิ่งนี้
ดูเป็นสไตล์มากเลยกระเป๋า
นี่ไงแดง
เมื่อกี้ว่าเอากระเป๋าหยกมาจากตลาดเนี่ย
ยืมโยกยืมยืมของโยกมา
ยืมหยกมา
ใช่ มันคือแบบย้อม ย้อมมือแล้วก็แบบตัดเย็บ
อืม
ใช
เย่
โคนป่ะ
่
ต้องไปเชียงใหม่แล้วนะต้องไปเหนือแล้วนะ
อันไหนสีเขียวไหนสีแดงนะ
ใช่
อันนี้สีแดง
สีเขียวสีเขียวก็คือมีแค่อันนี้
อันไหนสีเขียวไหนสีแดง
แล้วก็สีแดงก็คือ <laughs> พวง
อ๋อ
ได้ปะ
ได้ได้
ฉันทำได้เท่านี้แหละ
เสียงนุ่มเสียงเบาเสียงอ่อนมา
ฉันพยายามแล้ว
รักษาน้ำใจกัน
ขอบคุณนะ
ได้หมดแหละ เราแค่ให้มันมีสีตอนแรกอะเราจะเล่นมุกด้วยเล่น
เอ
ไม่ได้ก็เอาให้ฉัน
มันบอกว่าดีนะ
ฉันเอาเอง ฉันอยากได้
เป็นถ้วย
อุ้ยสวยจังเลย
อันนี้ห้ามคืนนะ
โฟม
สวยปะเลิศแม่เอาไปบี้เล่นน่ะ ระวังระวัง
ใช้เลยเหรอ อันนี้ที่บอกให้ใช้เลยปะ
ระวัง
ใครบอกให้ใช้เลยวะ
อันนี้
ตูมตูมเลย
อ๋อ อ๋อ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 
ระวังระวัง
ห้ามคืนด้วย
มีกล่องโฟมด้วย
เบาๆกับน้องหน่อย
จริงเหรอ
แตกได้
คาดหวังอะ
ลูกสุนัขเลยนะ
คาดหวังอะ
เขียวจริงอะไรอ่ะ
มันเป็นมันเป็นนาฬิกาทรายที่เป็นโคมไฟ
นาฬิกา
เฮ้
อ๋อ เฮ้ยอันเนี้ย
ย
สวยมากฉันจะซื้ออยู่
ฉันเล็งอยู่ คือเราอะอยากได้นาฬิกาพอดีเลย
แต่
แกหาทันได้ไงอะ
คือแบบว่า
เอ้ยสวย
แกเห็นอันที่เป็นสีฟ้าว่าเหมือนคลื่นโคตรสวย
อุ้ย
เราชอบสี
โอ้ย
สีฟ้าน้ำเงินอ่ะ
แล้วมันเป็นนาฬิกายังไงอะ
เดี๋ยวมันอยู่ในงบเหรอทำไมมันดูดีจังวะ
มันมันเป็นนาฬิกาทราย มันเป็นนาฬิกาทรายที่เป็นโคมไฟคือถ้าเวลาเวลาแบบเวลาเปิดเสียบ
อ๋อนาฬิกาทราย
เออเสียบหน่อยเสียบหน่อย
ไฟอะ แล้วมันจะสวยแก
มันจะมีไฟ
มันจะสวย
อุ้ย ฉันชอบ
เป็นสิ่งที่มุกชอบแม่งแต่งบ้าน
ใช่ค่ะอ้าวอ๋อ ต้องเสียบ
ต้องต้องไม่ไม่ใส่ถ่านก็เสียบปลั๊กอะ
ต้องใส่ถ่านปะ
เอ้ยได้ทั้งคู่ เออดี
มีถ่านอยู่แล้วปะ
แต่ว่าแกต้องใช้อะแดปหัวที่เสียบกับ USB นะ
ว่างว่างมีไหม
power bank ไหมแกมี power bank ไหม
มี
ต้อง
ใช้ power bank ก็ได้อยู่ไหน
แต่ว่าไกลขี้เกียจลุกอะ
อ่ะอ่ะ
ก็ยังไม่ต้องก็ได้
ไม่อะเอาเลยเอาเลย
ไม่ค่ะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ปลั๊กปลั๊กบนหัวนอนมีไหมล่ะ
มันไม่มีแบตใช่ไหม มันยังไม่มีแบต
ไม่มีไม่มี
คือจะเลือกว่าถ่านหรือว่าจะเสียบปลั๊กก็ได้
เนี่ยใส่
ถ้าทหารก็ถ่านรีโมทไหม
มีถ่านไหมสี่
ถ่านรีโมทอะ
สามสาม
ใช่ปะเสียสละ
ยืมก่อน
เอาจริงๆเลยนะ เราว่าหัวยกสียัง
เฮ้ย เดี๋ยวเรา
อ้าวเฮ้ยสีเขียว
ไปถามให้
สีฟ้าสวย
สวย
เอ้ยแกถือกัน
มาก
เราชอบสีดำ
เดี๋ยวเราไปเติมถ่านก่อน
มันไม่มีสีแดงใช่ไหมแต่สีแดงก็แปลกเนาะ
มีมีแต่
มีมี
สามเอเหรอ
มันไม่เหมาะอ่ะ
เราว่า
เออ
น่าจะสองว่าสอง
เราว่า
สวย
ทำยังไงให้มันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกเอาออกก่อนเอาออกก่อน
มันแกระวังมันมันมันแตกนะ
ฉันว่าอันนี้มันดันไม่
เหมือนลูกโลกอยู่นะ
เออ สวย
ฉันน่ะ
ผิดด้าน
ตอนฉันซื้อฉันคิดถึงแกเลยฉันว่าแกได้
แกใส่ผิดด้าน
คือไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามันต้องมัน
แก
มันจะได้อ่ะ
จากปีที่แล้วไงอ๋อ
ฉันก็สังหรณ์อยู่เนี่ย ไอเนี้ย
แกค่ะถามจริงว่าอันนี้
ว่าแกจะได้เหรอว่ามันจะได้
แต่ฉันก็เลือกที่แบบเออ
ถามจริงว่าอันนี้เอาขำหรือเอาเอาเอาดี
บอกแค่ว่าห้ามคืน
เอ้ยสวย
อ้าว คือเลยได้ปะ
อ๋อ ก็คือต้องรอให้มันอ่ะเห็นเพิ่งอ่ะ
มันไม่มีสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องเปลี่ยนด้าน
เออ
มีแต่แบบ
ทรายทราย
แล้วตัวเลข
สีสี
หรือสี
มันจะขึ้นตรงไหนเหรอ
ไม่มีตัวเลขแกมันคือ
เป็น
เออเขาเรียกว่าอะไรสีเนี่ย
นาฬิกาทราย
แค่แค่แบบตั้งโชว์แบบตั้งดูเล่นหรอกแกไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
อืม ต้นไม้ใด
อันเนี้ยต้องขอเคาะหน่อยละฟองค่ะ
ฉันอยากได้ของตัวเอง
อร่อยคืออะไร
ๆ ซื้ออีกอันไหม จะได้เลือกสีที่ชอบ
ฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อสีดำ สีดำสวย มันเป็นความแบบว่าเขาเรียกสีอะไรนะ
อยากได้สีดำอ่ะ
ก็แกเลือก
เลยแกะเลย
เลยอ่ะ
มันน่าเป็นอะไรที่แบบ
แกะเลย
แกะเลย
ไม่
คาดหวัง reaction แบบไหน
น้ำตา ต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ไหม
ทำไมอ่ะ
ซับ
สับเลือดเหรอ่ะ
ซับซับน้ำตา
โอ๊ย โดนเพื่อนตีหัว
อะไรกันนะ
อะไรอ่ะ
อืมมี recommend บอกว่าได้แล้วห้ามคืนด้วยนะ
เออ
No refund ค่ะ
แปลว่า
อะไรอ่ะ
แต่กล่องแดงถูกต้อง
ยากจัง
ฉีกไปเลยก็ได้
เดียว
กล่องแดง
ของไปรษณีย์ปะเนี่ย
แบบแจงเลย กินด้วย
หนังสือเหรอ
กินของตัวเองได้ปะวะ
ได้เหรอ
อร่อยอ่ะ
มีการแบบว่า นี่แกะกล่องเคยแกะตอนส่งพัสดุมาแกะกล่องยัง แกะกล่องแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วห่อใหม่
หนังสือเหรอ
ลองดู
แต่ใช้แล้วเนี่ยนะ ใช้ไม่ได้ดิใช้ไม่ได้ แกะยากจังเลยเพื่อน
ต้องแกะอีกหนึ่งชั้นอะ
มีเขาเรียกอะไรนะ
กรรไกร
คัตเตอร์ไหม
คัตเออ
นี่ อยู่ใน เล็กๆที่อยู่ใต้
ได้เราได้
ใต้กล่องใต้กล้องอะไรกล้อง
ต้องบอกแกะเองกับการเดินไปหยิบที่แกะเองง่ายกว่า
อะไรวะ เขียวเขียวๆเห็นเขียวเขียวๆละถ้าคุณดูเหรอเดี๋ยวนะ
น่าจะ
อะไรอ่ะ
หมอนผ้าห่มตุ๊กตา
ชุดไอ้นี่เทเลทับบี้ป่ะ
ฮะ
เหมาะกับนุ่มเลยนะ ใส่เลยนะ
ฉันน่ะเห็นอยู่ ฉันว่าจะเอาโพลมาจับเว้ย
ไม่ มันเขียนว่า
เอาแดงใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมก็ไม่เอาแบบว่ามันจะหาอะไรล่ะ
ขอให้ใช้เลยนะ จะได้เฮงทั้งปี
คือ คือเรากลัวเรากลัวหยกมันได้แล้วมันใส่ไม่ได้
นี่แหละ
แล้วคือยัง
อันนี้เป็นข้อดีของเราเว้ยเพราะเราตัวใหญ่คนเดียวไงที่เหลือมันใกล้ๆกันหมดเลยใส่ใจได้
คือคนสวยนะ
เขียวแบบเขียวเลยอ่ะ
เราก็เลยคิดว่าเออคงไม่มีคนเล่นซ้ำเราแน่เพราะมันจะกลัวเราใส่ไม่ได้ไง
มีอะไร มีอะไรต่าง
เฮ้ย ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ซักแล้วเรียบร้อย
จริงเหรอเนี่ย
จริง
เดี๋ยวไม่เฮงนะแม่ใส่เลย
สุดยอดเลยอ่ะ
แล้วเหมาะกับนุ่มอ่ะ
ใส่นอนใส่นอนด้วย
อุ่นแน่
คุณผา
ใส่เลยใส่เลย
ฉันจะบอกแม่ว่าไงอะ
บอกว่านี่คือสิ่งที่จับได้ แต่ว่ามันนี่มันคืออยู่ในงบเปล่าวะ มันไม่เกินเหรอ
โยโย่
อ๋อเหรอ
สามร้อยกับอีกเท่าไหร่สิบสี่มั้ง
อ๋อ
นี่นี่แกะแกะไอ้นี่ดิ แกะของเทียนอะ
เอ้ย คือถึงไม่ใส่ก็ห่มเป็นมะห่มก็ได้
เอามาใช้
อ่าอ่าอ่า
นี่คือถ่ายรอให้เราใส่ไว้
ใช่
เออ
<laughs> ทำไมอะเขียวเดียวนะ อันนี้คือชื่อว่าอะไรนะอีตัวสีเขียวอะ
ดิสซี่ปะ
ลิซซี่ เราจะซื้อโพลมาจับแล้วเกือบแล้ว
อ๋อ
เรากลัวเรากลัวเรากลัวมันมีปัญหาเรื่องไฟก็เลยแบบ
ดีนะที่มันไม่โดน นี่แหละข้อดี ไม่ซ้ำแน่ๆ
เอาจริงเหรอ
ไม่มันบอกว่ามันจะได้เฮงนะ
เฮงทั้งปี
เออ ไม่งั้นมันไม่เฮงนะแม่
ใส่ใส่เพลงโคตรได้อารมณ์เลยอะอิน น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
เปิดเพลงไอ้นี่ดิ เปิดเพลงเทเลทับบี้นี่แกไม่ไม่ใส่
ฉัน
เทเลทับบี้
ฉันฉันฉันสงสัยมาตลอดว่า
เครียดว่ะ
นี่คือเพลงอะไร
เออ
ทะเลทับปี้ฉันว่าจะมาจับเว้ยแต่ว่า
เคลียร์เคลียร์ เร็วน้องน้องจะมาแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนของเทเลทับบี้
แกมีไอ้นี่ด้วยนะ
เดี๋ยวเราลูดตูดให้
เทเลทับบี้พร้อมหรือยัง
ยังเราลูดตูดให้แขนอยู่ไหนวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้มาเยอะมาเยอะไหม
เออ มันจะได้เขียวหมดถูกต้อง
เครียดอ่ะ
เร็วเร็วเราก็ไม่ไหวแล้วคนเขารอเพื่อนอยู่เพื่อนแต่งตัวอยู่
นี่คือของเอาเต้นเต้นเต้น แต่ไอที่อยู่บนหัวมันมันไอที่อยู่บนหัวมันไม่ชูเนาะต้องหาอะไรดามอะเอาจริง เออ เนี่ย จริง ๆ มันต้องมันต้องเยชูอย่างนี้
เทเลทับบี้
ออกมาได้แล้ว
ต้องอย่างนี้แล้วค่อยแพนไปทางนู้นหรือเปล่า
เช้าแล้วนะ เช้าแล้ว มาได้แล้ว เช้าแล้วนะ
ไม่ร้อง
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เออฉากได้ฉากได้
รอเพื่อนรอเพื่อน
วางเอากระโดดกระโดด
กระโดดไปกระโดดไปพร้อมกันดิปซี่
คือไม่ออกเลยดิ
ไม่เราออกช้าสุด
รอ
โอ้ยอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมคือมันออกมาช้าเว้ยแล้วเดี๋ยวก็คือจะเป็นแกโผล่ไปแล้วน้องออกมากระโดดออกมา
เย้
พอแล้ว
หนุกเลยนะ
มันได้มันได้ เต้นก่อนอย่าเพิ่งหยุด
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นุ่มเร็วเร็วไปกอดไปกอด ไปกอดเพื่อนเร็วนุ่มนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวตอนดิปซี่นุ่มลุกนะลุก
ดารา
อ้อ
ฮ่าชาลชาบีเอโอ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
อ่า
ขอตบมันมันเคี้ยวมันเคี้ยว ขอตบขอไม่ตบ
ขอ เต้นหน่อยค่ะ เต้นกระโดดหน่อยค่ะ มันมีท่าของมันมากท่ามันยังไงวะ
เท ทิงกี้บิงกี้ดิฟซี่
เจสซี่
ลา
ลาลาโฮ
เพลงอะไรนะอ๋อ เพลงใหม่ ตอนนี้เราชอบเพลงนี้มากกว่าอีกอะมันมัน
ต้องทำอย่างนี้ เอ็น
อ๋อ
เพลงใหม่
อ๋อคือท่านั้นเหรอ <laughs> น่ารัก ฉันว่าให้มันเหอะเอาไหม มันดูชอบ เสียสละไหม
ซื้อซื้ออันนี้ให้เราอีกอันหนึ่งเราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่
เป็นไรที่อยากกินขึ้นมา
ต้องลงถือ
ให้
เป็นปี
เซตาปี
ชอบ
ดีซี
ใช่
ลาลา
ยังไงนะ
ท่าเมื่อกี้
ไปข้างหน้า
ตะโกท่าปู
ตึกตึกแต่ว่าคนนี้ค่ะ
ระวังระวังเป้าค่ะ
ได้ยินเสียง
ถึงถึงจะถึงจะ ถึงจะยิ้มไม่ค่อยออกตอนเนี้ยแต่ว่าก็อยากให้น้องเป้าขาดเลย
ท่าอะไรดี
ให้น้อง
ยื่นไปข้างหน้า
เออ เอ้ย ชน ชนพุงกัน รักกันรักกันกอดกอดกอด
ชุด โคตรโคตรไอ้นี่เลยอะ ไอ้ชื่อกันเนี่ย
ชนพุง
เดี๋ยวเราซื้ออลิซาเบธมานะ
อลิซาเบธ
ไปรู้จักไหม
ตัวสีขาวเป็นเป็ดคืออะไร
อลิซาเบธเป็นเป็ด มันเป็นเป็ดสีขาวมันจะมีชุดอย่างนี้แหละ
ในกินข้าวมา
เต้นสิ เต้น
เทเลทับบี้เทเลเอ๊ะเพลงนี้ปะวะเออ
เอาไปชนชนท้องมันหน่อยดิ
เออเออมึงดูมาจนท้องแล้ว
เอ้ามันต้องชนท้องด้วย
ไม่ซื้อตัวนี้งบ
เฮ้ยน่ารัก
มันอยากได้
อยากได้ชุด
เราเราอยากซื้อยุมีเหตุผล
เทเลทบี้สองตัวเจอกัน ชนก้นชนเอ้ยชไม่ใช่ชนก้นนะชนท้อง ชนพุง ชนพุง จะทำได้ไหม
เดี๋ยวพุ่งเตะเอาดิ มาดิ มาดิ
อย่างนี้ต้องหยกและแอร์แบ็กใหญ่
อุ้ย
เราเราชนไปก็เจ็บ ชนไปก็ไม่มีอะไร
อ้าว มันไม่ใช่สามัคคีแหละดูแบบจะต่อยกัน เหมือนในข่าวแหละเพื่อนกินเหล้ากันแล้วก็ยิงกัน
ชาติชาติสัญญากันนะ
อีไอ้นี่เหรอ E T E T วะ
พี่ฟิว
เก่า
อ๋อ
พวกแกไม่ใช่แฟนคลับเทเลทอบบี้อะ
ฉันน่ะไม่ชอบ ไม่เป็นไร
แล้วทำไมท้องมันอยู่ต่ำจัง
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ไหววะ
เจ็บไหม
เข่า
โดนเข่าไม่ใช่
โดนแผลเก่าเลยไงแผลที่เฉาะกับ
ทำไมอ่ะ
บันไดบันได
โอ้ เย่
เพื่อเพื่อน สู้ๆนะทุกคน